ย มันหล่อจังเลยเนี่ย ดีขึ้นยังครับ ดีขึ้นยัง ตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้ วันนี้เจ้าอ้วนรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหว ต้องนวดน้ำมันหน่อย เพื่อเสริม อ่า สภาพร่างกายให้ดีขึ้น นวดน้ำมันหน่อย เป็นไงครับท่านดีไหม ดีขึ้นไหมครับ ท้องเหรอ อ๋อท้อง ท้อง ท้อง นอนพักผ่อนอยู่นี่แหละ โอเค หลับตานอน เดี๋ยวไปทำงานก่อน เดี๋ยวกลับมานะ